เป็นความสามารถเฉพาะตัวเด็กชายวัย 7 ขวบขับรถแบ็คโฮอย่างคล่องแคล่วทำเอาทึ่งไปตามๆกัน เมื่อเวลา 11:30 น.ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเสือช้างอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีเพื่อชมความสามารถของเด็กชายวัย 7 ขวบที่สามารถขับรถแบ็คโฮตักดินได้พบกับเด็กชายธนธร สุภาภรณ์หรือน้องธันวา ขับรถแบ็คโฮช่วยตาปรับที่ดินของตัวเองสามารถเดินหน้าถอยหลังบังคับหมุนรถด้วยความคล่องแคล่วเพราะหากคนที่ขับไม่เป็นนั้นจะต้องใช้เวลาฝึกนานเลยทีเดียวแต่น้องธันวามีแม่และตาเฝ้าดูแลคอยบอกและแนะนำอย่างใกล้ชิด จากการสอบถามน้องธันวาอายุ 7 ขวบได้เปิดเผยว่ารู้สึกชอบขับรถตักรถสิบล้อรถบรรทุกดินและก็ไม่รู้สึกกลัวเพราะตั้งแต่จำความได้ก็คลุกคลีอยู่กับรถตัก อีกทั้งยังจะเก็บเงินไว้ซื้อรถตักอีกคันหนึ่งเอาไว้ช่วยตาทำงานอีกด้วย ด้านนางสาวชลดาสุภาภรณ์อายุ 30 ปีแม่ของน้องธันวาได้กล่าวว่าลูกชายเติบโตมากับธุรกิจรับเหมาถมที่ดินทำให้ที่บ้านมีทั้งรถแบ็คโฮรถสิบล้อจึงทำให้ลูกเติบโตมากับสิ่งแวดล้อมที่บ้านมักจะชอบขึ้นไปเล่นบนรถพออายุได้ 6 ขวบก็ได้ร้องให้ทางบ้านช่วยสอนขับรถให้และก็สอนไม่ยากสามารถขับได้ในอายุเพียง 7 ขวบเท่านั้น ไม่ชอบที่จะไปเล่นหรือไปห้างสรรพสินค้าเหมือนกับเด็กคนอื่นๆจะชอบขับรถแบ็คโฮหากที่บ้านถูกจ้างให้ขุดลอกท่อหรือตักดินขึ้นรถ10 ล้อก็จะให้น้องธันวาช่วยแต่ก็ไม่ได้ให้ขับเพียงลำพังจะคอยยืนดูให้คำแนะนำหรือไม่ก็จะให้ผู้ใหญ่ไปอยู่ข้างๆอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัวดังนั้นไม่อยากให้เด็กๆตามแบบอย่างเพราะเป็นความสามารถเฉพาะตัวอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นได้
ดูฝั่งนี้
ไงเกี่ยวกับอันตรายอ่ะ
อ๋อ ไปทุกที่คือมีคนคุมหมดเลยค่ะเรื่องความปลอดภัยนี่คือต้องที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
อืมทำไมเขาถึงได้ชอบแมคโครอ่ะ
โอ้หนูว่าใจรักเกินแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านี่ขอเป็นแบบแมคโครหมดเลย ใช
อ๋อ่แล้วเห็นบอกว่าเขาจะอยากจะเก็บตังค์ซื้อเอง
ใช่ใช่ในความคิดของเด็กเนาะ
อืม
อายุ6 ขวบ7 ขวบนี่ถ้าเป็นเราสมัยก่อนนี่คือไม่ได้คิดเนาะเล่นตุ๊กตาอย่างเดียว
อืม
ใช่แต่คือเขาก็คิด
อื
เขาเห็นว่าความลำบากเป็นยังไงใช่เราเกิดมากับอย่างเงี้ยค่ะบ่อดิน
ม อืม
ใช่
นี่เขาขับมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
ขับได้ทุกรุ่นเลยป่ะ
ได้แคส JCB แล้วก็เนี่ยค่ะฝึกอันเนี้ยมาค่ะ
อ๋อแต่ก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอด
ใช่ อยู่สายตาตลอดค่ะ ใช
อ่า
่
เดี๋ยวนี้ที่เราดูประสบการณ์เขาเนี่ยเขาเริ่มขับดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นค่ะ ถ้าเป็นแบบขุดตามท่อตามอะไรเงี้ยได้ ใช่ขุดช่วยเหลือได้
อืม
เอาง่ายๆเตือนตลอดค่ะพี่ว่าถ้าสมมติว่า
แต่เราพยายามจะคอยเตือนน้องเขายังไงบ้าง
ไปกันสองคนก็จะนั่งกันสองคนแต่คือเขาทำไงแล้วถ้าสมมติตาทำอย่างอื่น
อืม
ตาก็จะมีคนคอยนั่งดู
อืม
ใช่
เริ่มจุดแรกนี่ทำไมถึงเขาถึงอยากขับอ่ะ
อื
มันมีแรงบันดาลใจยังไงเขา
ม แรงบันดาลใจเหรอ หนูคิดว่า สิ่งแวดล้อมนั่นแหละพี่
ครับ
ใช่ สิ่งแวดล้อม อย่างเดียวเลย
อืม
เพราะบ้านเราเป็นอย่างนี้
ก็คือ เห็นรถแมคโครไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ชอบ ชื่นชอบที่สุด
อื
ใช่ ชื่นชอบแมคโครที่สุดเลย
ม ครับ ขับมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
กี่ครั้งแล้วครับพี่น้อง
20
20ครั้งแล้ว
20 เออครับ
แล้วไม่กลัวเหรอรถใหญ่ๆอย่างเงี้ย
กลัวไหมครับ
กลัวไหม ไม่กลัวชอบใช่ไหม
ชอบ
เหรอ แล้วอยากทำงี้ต่อไปไหมอยากช่วยอาอยากช่วยลุงอยากช่วยอะไรไหม
อยากช่วยไหมครับ
อยากช่วยไหม
หาตังค์ซื้อแมคโครอยู่
เออหาตังค์ซื้อแม
เราจะซื้อเองเลยอะนะ
คโครอีกคันหนึ่งครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากได้อ่ะ
ช่วยอะไร
ช่วยตาทำงาน
อ๋อ จะเก็บตังค์เองแล้วซื้อแมคโครเอง แล้วก็จะไปขับรับจ้างอย่างเงี้ยเหรอ
News24
อ๋อชอบส่วนตัวเลยใช่ไหม
อีสานแสงเจริญภาพข่าว
อ๋อไม่กลัวเลย
นิราชทิพย์ศรี
ไม่กลัว
รายงาน
อืม